อืมเดี๋ยวกันเนอะ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเก็บ
โอ้นี่ไปยุบแล้วนะ
เออเอาเอาเอาถ่ายตัดที่มันมีนะ เก็บ อืม นี่มาถึงเวลามันแต่ละ อันนี้นะ ออกข่าวครับ
สองคนตัว
เดี๋ยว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 
เรียนสองคน ที่สอนเฮ็ดเพียว
แปดกะ
มุซีไหน
มูซีบ้านหนองบึงจ้ะ
อ๋อ
อยู่บ้านมูซี
เดี๋ยวผมจะเอาผักอันนั้นอ่ะ
นั่นเดี๋ยวเราก็ขอมันก็ถามมาที่จริง อย่างเป็นต่ำตะก้มไต้อย่างนั้นน่ะ
กำลังออกมาค่ะ
อืม นี่ใครมาสอนให้ หรือว่า
ไปไปดูงานของ
อันนี้รู้สึกมันไม่ค่อยเข้ม
ผู้ฝึกฐานมันประมาณสองอาทิตย์เก็บเพชรได้ประมาณอาทิตย์
อืม
อาทิตย์มันก็เริ่มหายไปหายไปก็เริ่มทำไปใส่เสื้อเปิ้นได้ลอง
โอ้
กลางใส่มดไง ถ้าออกก็ออกบ่ออกก็คือบ่ออกเลย
อืม ดีเจ
เป็นดีเจเปิดกับแฟนเปิดจะเป็นข้างๆ ก็เป็นอาจารย์ก็ได้นะ